ดูสดเต็มแมตช์มันยิ่งกว่า ดูไทยลีกผ่าน TrueID เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน สมัครเลย
ซ้ายนะครับถูแบงคอก ลุงรัตไหลเข้ามาครับนิติพงษ์ให้ลุงรัตอ่ะมีพื้นที่อีกแล้ว แล้วพรุ่งนี้ลุงรัตหยอดมาขึ้นโขกลูกนี้เอาแล้วครับได้มาให้บอล ไม่ข้ามเส้นครับว่ามงไปตรงตัวครับโอ้โหซิปวิก
เดี๋ยวดูให้ชัดๆอีกทีนึง รุ่งรัฐดึงจังหวะถึงนาทีสุดท้ายชิปข้ามมาบอลจะไม่ออกหลังนะครับ
โอ้น่าคิด
อืมมี มีตัวบังบอลอยู่
อืม
มาดูหลายๆมุมนะครับ
อุ้ย
อ่ามันก็ตกบนเส้นนะแต่ว่าระหว่างอยู่
บอลแถวสอง เติมลูกบุญย่าให้ให้กับ บอลถึงลูกบุญย่ามาที่วรชิตบรรจงฉลับบล็อกแล้วลุมบูย่าได้ตวัดลูกนี้ จิรวัตรเซฟไว้ได้ครับโอ้โห
นะครับ จากจังหวะเปิดตรงนี้ของวรชิต ได้เหวี่ยงยิงครับแต่บอลมันไม่แรงพอครับที่จะผ่านมือจิรวัตร เปิดไปฉลับหลังของทางจักริดนะครับ น้ำหนักมันขาดไปค่อนข้างเยอะ
ต่างกันใหม่ครับ กลับมาที่ฉัตรมงคล วันเดอร์ลุยส์ วันเดอร์ยกหนีสวยครับขวาขออยู่วันเดอร์เอาไงวันเดอร์ยิงเองแล้วก็บอลตกพื้นโอ้โหไม่มีปัญหาอะไรครับ
บอลยาวของทัพพิชาครับ แล้วบอลเข้าทางเมืองทองอีกแล้วให้มาปรเมศมีเฟเลซิโออ้อมให้แล้วปั่นโค้งโอ้โห ติดเซฟทัพพิชาครับจังหวะปั่นของปรเมศอาจวิไล
จากบอลที่กาคณะครับฝากมาให้ปรเมศแต่งเข้าเหลี่ยมขวาและจะปั่นเข้าเสาไกลครับแต่ว่า Thatpicha ก็ปัดปลายมือเลยครับ โอ้โหหวุดหวิดเหมือนกันนะครับลูกนี้ โอ้เกือบยิงได้ต่อเนื่อง
อีกทีนึงครับ โลเปสโลเปสจะไถไว้ไปได้ด้วยโลเปสโลเปสลุยมาตรงกลางมีเจมสันคนเดียวยิงสกัดมาแล้วปีตัวซ้ำโอ้โหออสมันถลำไปแล้วครับ
ทำให้เดวิสันเนี่ยก็ทิ้งตัวลงไปเลยนะนี่จังหวะก่อนหน้านี้ครับที่ได้โอกาสยัดมาตรงนี้โลเปส
บอลยาวครอสออกขวามานะครับตั้งป้อมแล้วเปิดโด่งมาตรงนี้เอาละ ได้จับขวาเปิดดีกว่าครับหยดหยอดไปเสาไกลได้โมงโอ้โหเซฟแล้วซ้ำลูกนี้ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้าครับโดนคาแล้วโอ้ย มา
ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างตักไปลูกนี้แล้วได้โหม่งเต็มๆติดเซฟนะครับโอ้โหสไลด์ตัวซ้ำของปาโบคอรา
ออกไปขวาเลยครับบอมเข้ามาใหม่ได้โขกตั้งมาเอาบอลลงได้อากูเดโลยิงโอ้โหปัดไปได้ก่อนครับดิวัฒน์ ว่าเต็มข้อเลยเหมือนกัน
เล่นใหม่ครับดูว่าพนุพงศ์ ออกมาชัดชัย ชัดชัยเล็งเป้า ไม่มีตัวฉีกให้มีตัวที่สองเลือกเลือกที่เบรนเนอร์เบรนเนอร์พักแล้วได้ซัดตรงนี้ บอลลูกก็เซฟแล้วครับยังตีเสมอไม่ได้
ดูจังหวะ ตักมาตรงนี้ ถ้าจะมีคนที่ห้อยอยู่น่าจะเป็นอาร์สนาวีนะครับ
ไม่ใช่กับเพื่อนแล้วครับอาร์สนาวี
อิรฟานเนี่ยขยับแล้วแต่ว่ายัง
อ่าครับจังหวะลองยิงเลยลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับชัดชัยนะต้องเหมือนจะพุ่งไปเช็คและสุดท้ายก็ต้องปัดทิ้งไปก่อนนะครับ
หาครับนี่ระยะค่อนข้างไกลนะครับแต่ว่ายิงถึงครับโอ้โหได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางเลยครับทำให้ฉัตรชัยบุตร
ยังมาได้ครับพิชาอุทราพิชาล็อกหยุดแล้วไปต่อพิชายังอยู่ในสนามอยู่นะครับบอลดวลกับวสุศิวกิจพิชาคืนมีสตรามาช่วย เอาละครับดูปรเมศโอ้ยได้ยัดตรงนี้ครับติดเซฟโอ้โห แล้วยังได้อยู่ครับคณะล็อกเข้าซ้ายยิงติดเซฟอีกทีหนึ่งเอาแล้วบอลต้องเคลียร์มาก่อนครับ มีจังหวะฟาวล์ครับของทาง